สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันเช้าวันนี้วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้นำข่าวดีมาบอกอสมตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มีนโยบายจะผลักดันให้อสม มีแหล่งเงินกู้สูงสุดถึง 300,000 บาทนะครับ โดยการจัดตั้งกองทุนอสมหรือจัดตั้งสหกรณ์อสมรายละเอียดเป็นอย่างไรชมและฟังรายละเอียดครับ ข้อมูลนี้ครับมีการโพสต์เผยแพร่ทางเพจพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นนโยบายดีๆจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับนายชัยชนะเดชเดโช นายชัยชนะเดชเดโชเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับมีนโยบายจัดตั้งกองทุนอสมหรือสหกรณ์อสมนะครับ แนวคิดของกองทุนอสมหรือสหกรณ์อสม ออกแบบมาให้อสมทุกคนมีส่วนร่วม โดยหักเงินส่วนหนึ่งเช่นเดือนละ100 บาทเข้ากองทุนร่วมกัน เงินจำนวนนี้จะกลายเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนที่สมาชิกสามารถกู้ยืมได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าสถาบันการเงินทั่วไปจุดเด่นที่สำคัญคือ วงเงินกู้ที่สูง จะมีวงเงินกู้ที่สูงและยืดหยุ่น กองทุนจะยกระดับวงเงินให้อสมกู้ได้สูงสุดถึง 300,000 บาทเพื่อนำไปใช้จ่ายในสิ่งจำเป็นไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านให้ลูกการลงทุนปลูกปาล์มปลูกยางพาราการใช้จ่ายต่างๆสามารถเอาไปใช้ได้หมดทุกอย่างกู้ไปแล้ว 300,000 นะครับกู้ก้อนเดียวครั้งเดียวไปเลยนะ ไม่ใช่ว่าทยอยได้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ โดยจะมีฌาปนกิจสงเคราะห์อสม ที่จะมอบให้กับทายาทเมื่อสมาชิกเสียชีวิตนั้นประมาณ 500,000 บาทเป็นหลักประกัน เงินจำนวนนี้เป็นเงินที่สมาชิกอสมได้ร่วมการสะสมไว้ผ่านการหัก เงินจากค่าบริการรายเดือน ก็คือ เมื่อตั้งกองทุนอสมขึ้นมาแล้วก็หักเงินจากค่าบริการอสมเดือนละ100เงินเดือนละ100นี่ก็เป็นเงินสะสมของพี่น้องอสมนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแหล่งเงินทุนให้ คนที่เป็นสมาชิกนี่กู้ยืมไปใช้ได้ กู้สูงสุด 300,000 นะครับ ส่วนสำหรับสมาชิกที่ไม่ยืมแต่ออมเฉยๆเดือนละ100นี่ ก็จะมีเงินสะสมก็จะเป็นเงินสะสมของตนเองไว้ในกองทุนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะ มีรายได้เสริม จากการที่เมื่อ กองทุนนี้ปล่อยกู้ให้กับคนที่กู้ คนที่กู้ก็ต้องคืนมาทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นรายเดือนคืนมาทุกเดือนจนกว่าจะหมดหนี้ทำนองนี้นะครับในส่วนดอกเบี้ยนี้ก็จะเป็นกำไรมาเข้ากองทุน ส่วนหนึ่งก็จะทำให้กองทุนนี้เติบโตและมีเงินทุนมากขึ้นเรื่อยๆจากกำไรนะครับส่วนหนึ่งเอาเข้ากองทุนกำไรตัวนี้จากดอกเบี้ยของผู้กู้นะครับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นผลตอบแทนของเงินสะสม จ่ายเป็นลักษณะปันผลให้กับ เงินออมเดือนละ100เนี่ยคล้ายๆกับการปันผลหุ้น สหกรณ์ทำนองนี้นะครับ ทำให้สมาชิกที่ไม่กู้ยืมก็จะมีรายได้เสริมจากส่วนนี้นะครับ ส่วนคนที่กู้ก็จะได้เหมือนกัน คือเงินออมเนี่ยจะได้มีดอกผลเหมือนกับหุ้นเหมือนกับปันผลหุ้นสหกรณ์ออมทรัพย์นี่แหละครับ ก็ จะเป็นรายได้ที่อสม.ไม่เคยมีรายได้แบบนี้มาก่อนนะครับจากการออมเงินนะครับ นโยบายนี้จะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการผลักดันร่างกฎหมายในระยะข้างหน้า โดยระยะเวลาของกระบวนการร่างกฎหมายจนถึงการบังคับใช้กฎหมายจะกินเวลาประมาณ6เดือนซึ่งความหวังจะเกิดขึ้นได้ในช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2569 นะครับ นโยบายนี้นอกจากจะเป็นหลักประกันทางการเงินแล้วยังเป็นการยกย่องคุณค่าของอสม.ที่ทุ่มเทเพื่อสุขภาพชุมชนและอาจเป็นจุดเปลี่ยน สำคัญที่จะทำให้คนสีขาวก็คืออสม.นี่แหละครับเหล่านี้ได้รับความเป็นธรรมที่สมควรเป็นสัญญาณที่ดีว่าชีวิตของอสม.กำลังจะได้รับการมองเห็นมากขึ้น อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับที่เราคัดสรรมาสรุปให้กับพี่น้องอสม.ฟังนะครับซึ่งเป็นนโยบายดีๆจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายชัยชนะเดชเดโชนะครับ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยกำลังจะผลักดัน ให้เกิดกฎหมายนี้ขึ้นมาก็คือกฎหมายการจัดตั้งกองทุนอสม.หรือจัดตั้งสหกรณ์อสม.นะครับ หากกฎหมายนี้ ผลักดันเข้าสู่สภาเป็นผลสำเร็จและกระบวนการการออกกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายสำเร็จจนบังคับใช้ ตั้งเป้าหมายว่าให้บังคับใช้กฎหมายนี้ได้ประมาณมกราถึงกุมภาพันธ์ 69 หลังจากนั้นก็จะมีการจัดตั้งกองทุนช่วยอสม.นะครับอสม.ก็จะมีแหล่งเงินกู้กู้ได้สูงสุดถึง 300,000 ซึ่งดอกเบี้ยเงินกู้จะต่ำกว่าสถาบันการเงินก็จะเป็นการทำให้พี่น้องอสม.มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและนำเงินทุนเหล่านี้ไปใช้ในการ ซื้อบ้านซ่อมแซมบ้าน ใช้จ่ายในสิ่งที่จะเป็นได้ทุกอย่างนะลงทุนอะไรได้หมด ก็เป็นสิ่งที่ดี ก็นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้นะครับก็หวังว่าการผลักดันนโยบายนี้ของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะผลักดันได้เป็นผลสำเร็จครับ จะผลักดันได้เป็นผลสำเร็จให้กำลังใจครับให้กำลังใจในการทำงานของท่านรัฐมนตรีช่วยนะแล้วก็ขอให้รัฐบาลร่วมกันผลักดันนโยบายนี้อย่างจริงจังนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับอสมเชื่อว่าพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านเมื่อได้ฟังข่าวนี้แล้วก็คงจะตั้งตารอนโยบายนี้สำเร็จนะ เมื่อนโยบายนี้สำเร็จก็จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องอสมทั่วประเทศเป็นอย่างยิ่งให้กำลังใจอสมทุกคนทุกท่านครับขอให้นโยบายนี้สำเร็จและพี่น้องอสมจะได้กู้เงิน 300,000 ไปใช้ เพื่อเปลี่ยนชีวิต ในการใช้เงินให้เกิดประโยชน์แก่ครอบครัวของตัวเองในการให้เกิดคุณภาพชีวิตคนมีเงินทุนเอาไปทำอะไรก็ได้ครับค้าขายลงทุน ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นในขณะที่กู้เงินดอกเบี้ยต่ำนะ ก็ รอฟังกันต่อไปว่าฟังข่าวกันต่อไปว่า จะผลักดันนโยบายนี้สำเร็จหรือไม่ครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลาถิ่นเคยนอนเมืองยโสธรดินแดนบ้านเกิดจากแม่ผู้ให้กำเนิดแม่ผู้ประเสริฐของลูกทุกคน ลาก่อนการดาดอกฟ้าของชายคนจน ขอพรสวรรค์เบื้องบนจงช่วยบันดลให้พ้นทุกภัย เพราะความจนยากจำจากถิ่นที่ราบสูง เข้าสู่เมืองกรุงหมายมุ่งทำงานเลี้ยงกาย ทุกเช้ายันค่ำตรากตรำทนย้ำเรื่อยไป ด้วยความยากไร้สู้เรื่อยไปเพื่อหนีความจน ทนเพราะจนต้องทนกล้ำกลืน มันแสนขมขื่นไม่ฟื้นในดวงชะตา